หาก็ไม่เจอ โอ้โห แล้วนี่แหละเจอคน ทำไมไม่ได้ยินเสียงไอ้มนุษย์ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนะทุกคน โอ้ยใครยิงอะไรมา คือเราซูมเราเล็งหัวไว้แต่พอเราซูมปุ๊บเป้ามันไปหาตัวมันดูดไปหาตัวเลยอ่ะมันไม่เล็งหัวให้อ่ะระบบล็อกเป้านี่มันทำงานได้ดีเกินไปจริงๆเฮ้ยล็อกเป้าอยู่ เนี่ยล็อกเป้าอยู่ทุกคนเดี๋ยวลองเล็งหัวดูนะว่าโดนไหม เอาโดนนัดหนึ่ง นอนทำไมเอาล็อกน็อกนั้นสอง โดนอุ้ย <laughs> โดนหัวเฉยโอ้โหระบบล็อกเป้ากับ SKS คืออย่างก๊อตอะโหมดเนี้ย เอาเลยครับสวัสดีมนุษย์ทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราจะมาลุยภูเขาไฟ ในแดนแห่งสวรรค์มาดูกันว่าภูเขาไฟนี้จะมีอะไรหรือเปล่าแล้วทำไมร่มมันเหมือนมันติดอะไรวะเนี่ย ผมว่าน่าจะไปไม่ได้เนี่ยติดบาเรียล่องหน ใช่ไหมเนี่ยโอ้โหไปไม่ได้ครับไอ้บ้าเอ้ยมันเป็นแค่ฉาก ภูเขาไฟวิบวับแต่ไม่สามารถเดินไปหาได้โอ้โหจบเลยภารกิจขอถ่ายรูปไว้หน่อย <laughs> หัวเหม่งจังเลยวะไปแล้ว SKS 2กระบอกผมบอกเลยว่าโหมดนี้เนี่ยปืน SKS น่าจะทรงประสิทธิภาพอยู่นะเพราะว่ามันล็อกเป้าไงแต่ไม่รู้ว่าถ้าเรายิงมันจะล็อกเป้าหรือเปล่านะพวกดีมา เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะอุ้ยเฮ้ยอะไรวะ มาลองหน่อยสิเจ้าบอท ล็อกเป้าไหม เฮ้ย ไม่เหมือนล็อกเป้าเท่าไหร่นะ ตอนน็อกนี่ไม่ล็อกนะครับแต่ว่าตอนยิงเมื่อกี้ มันก็เหมือนล็อกเป้านะเวลาเรากดรัวๆไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวลองทดสอบใหม่ <laughs> มันคือโหมด Aftermath นะทุกคนแต่ผมไปเรียกโหมดล็อกเป้าซะแล้ว เรียกได้ว่าจำชื่อที่แท้จริงไม่ได้ก็เรียกโหมดล็อกเป้าไปเลยกัน โอเคเดี๋ยวเราจะหา SKS ดูว่ามันจะยิงได้ง่ายเหมือนกับ S เอ้ยไม่ใช่ SKS ดิ SLR เพราะว่า SLR มันก็เป็น DMR ที่เหมือนกับ SKS นี่แหละเพียงแต่มันดีดกว่านะ ร้านค้าอยู่ตรงนู้นโอเค เดี๋ยวผมจะลองหาดูนะครับเพื่อมายิงให้ทุกคนดูแต่ผมว่ามันล็อกเป้านะเมื่อกี้เรากดยิงรัวๆน่ะ SKS มันก็ตามศัตรูอยู่นะหมายถึงว่ากระสุนมันก็วิ่งตามอ่ะเอ้ยเป้ามันก็วิ่งตามผมว่าเรา AK มาดีกว่าจะได้ใช้กระสุนนี้อันเดียว AK เดี๋ยวผมลองใส่อันนี้เหมือนเจอบาเรลปะโอเคเราลองบาเรลสิบาเรลมันเพิ่ม damage แต่ว่ามันจะดีดนะลองยิงดูว่าดีดไหม ไม่ดีดเลยนี่แหละครับพลังของโหมดนี้
A few moments later.
ไม่เจอครับทุกคนสรุปเราจะใช้ SKS กับ AK แล้วกันถ้าเจอ SLR เราค่อยใช้ นะเฮ้ยแล้วนั่นใครวะน่ะ โอ้โหวัยรุ่นขับรถได้เลยครับมุ่งหน้าสู่แกนไลน์เราจะใช้ zipline เอาทำไมมันอืดวะไปแล้วจ้าไอ้พวกมนุษย์ โอ้โหไม่ตายอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนมันไม่ล็อกเป้าอ่ะตอนอยู่ในรถอ่ะ ไอ้มนุษย์ ใช่ปะเนี่ย เอาขึ้นรถทำไมวะนะ เนี่ย มันไม่ล็อกเป้าทุกคนตอนอยู่ในรถอ่ะไว้ใครอ่ะ เพื่อนนายหรือเปล่าโอ้โหดูยิงแบบล็อกเป้า <laughs> ไอ้มนุษย์ มานี่เลย เนี่ยตอนน็อกจะไม่ล็อกเป้านะครับ รู้สึกว่าตอนน็อกกับตอนอยู่ในรถอ่ะไม่ล็อกเป้านะ อันนี้ถือว่าแบบ เฮ้ยเป็นวิธีการสู้กับระบบล็อกเป้าได้อยู่นะถ้าใครแบบว่ากลัวโดน โดนยิงแบบล็อกเป้าใช่ไหมโอ้ยโอ้โหโอ้เฮ้ยมันยิงรถ โอ้โหไอ้มนุษย์ อ้าวไม่ใช่ว่ะเฮ้ยแล้วมันยิงมาจากไหนวะ ทำไมเสียงเหมือนมันอยู่ตรงกำแพง อุ้ย เฮ้ยใจเย็นเพื่อน ข้างบนก็ไม่ใช่นะไม่น่าจะมีใครปีนได้ ไอ้นี่ไงผมเจอแล้ว <laughs> ไอ้นี่มันชะแงบกำแพง เฮ้ยมาทดสอบระบบล็อกเป้าของ SKS หน่อย ทำไมมาฉันไปแล้วนะเพื่อนนายต้องไปชุบเพื่อนนะเข้าใจเปล่าผมไปแล้วจ้า เจอกันนะเพื่อน เดี๋ยวรอให้เขาชุบเพื่อนดีกว่าตรงนี้รู้สึกจะมีที่ชุบอยู่ใกล้ๆนะครับนี่ใกล้ๆเราอันนึง มีหลายอันปะวะโอ้มี2อันเลยเฮ้ยเพื่อนเขาไม่ชุบว่ะทุกคน ยังไงเนี่ย ไม่มีใครมาชุบเลยเหรอเฮ้ยใครวิ่ง ใช่คนไหมเนี่ย โอ้โหไม่เห็นล็อกเป้าเลยโอ้ยโอ้ยบอทยิงบอทยิงบอทยิงใครวะ บอทยิงศัตรู นายบอทยิงนาย โอ้โหยิงคืนไม่ได้โอ้บอทน็อกไปแล้วครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่า ลัดบอทหมายถึงเราอะอย่าไปลัดบอทเขา เอายิงได้19 damage เดี๋ยว <laughs> SKS damage 19นี่ปืนอะไรวะเนี่ย โผล่หัวมาเพื่อน วัดกันหน่อยขอยิงหัวหน่อยหัว33เดี๋ยว อ้าวตายเลย
Marked an airdrop.
ไปเดี๋ยวเราไปหา MK14 กันแล้วกันนะครับทุกคนเมื่อกี้ damage คือเบามากนะเห็นหลายคนบอกว่าโหมดนี้เนี่ยถึกมากแต่จริงๆมันไม่ได้ถึกนะครับ damage มันเบากว่าปกติ ว่าปกติเนี่ยอุ้ยอ้าวมีการยิงกันเกิดขึ้นครับไม่ใช่ว่ะคนล่า bot ว่ะ ขอลอง SKS หน่อยไหน เฮ้ยล็อกเป้าอยู่ เนี่ยล็อกเป้าอยู่ทุกคนเดี๋ยวลองเล็งหัวดูนะว่าโดนไหม เอาโดนนัดหนึ่ง นอนนอนทำไมเอาล็อกน็อกนั้นสอง โดนอุ้ย โดนหัวเฉยโอ้โหระบบล็อกเป้ากับ SKS คืออย่าง god อะโหมดเนี้ย เหมาะมากนะทุกคนนี่ถ้ามี SLR ที่แรงกว่านี้น่าจะโหดเลยนะโอเคเดี๋ยวผมไปหา MK14 ดีกว่าเมื่อกี้เราจะไป AirDrop ใช่ไหมเพราะ MK14 มันเป็น DMR เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันยิง auto ได้เพราะฉะนั้นระบบล็อกเป้ามันก็จะทำงานถูกปะ และ damage มันแรงที่สุดด้วยนะ MK เนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่า ถ้าได้ MK มานี่จะ god กว่านี้แน่นอน ยิง auto เอ้ยทำไมรถมันเบรกไม่อยู่ ปรับใหม่ป่ะเนี่ย ขอ MK หน่อยพี่โอ้โห X อะไรวะ Arc มันปรับเลยหรือเปล่าแบบถ้ามัน drop MK มันจะโกงเกินไปอะไรอย่างงี้ไหมคลิปก่อนหน้าผมหาก็ไม่เจอ โอ้โหแล้วนี่แหละเจอคน ทำไมไม่ได้ยินเสียงไอ้มนุษย์ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนะทุกคน โอ้ยใครยิงอะไรมา คือเราซูมเราเล็งหัวไว้แต่พอเราซูมปุ๊บเป้ามันไปหาตัวมันดูดไปหาตัวเลยอ่ะมันไม่เล็งหัวให้อ่ะระบบล็อกเป้านี่มันทำงานได้ดีเกินไปจริงๆคนปะเนี่ยคนหรือบอทเนี่ย โอ้โห damage เบามาก damage แบบยิง 7-8 นัดอะทุกคนคิดดูว่า AK ต้องยิง7นัด8นัดถึงจะน็อกอะ โอ้โหคือแบบโหมดนี้ damage มันลดลงเยอะนะครับ ก็นั่นแหละแลกมากับการที่มีระบบล็อกเป้านะผมว่ามันก็สมดุลดี
A few moments later.
หายไปไหนวะ หายไปไหนอะแล้วรถอะไรจอดอย่างนั้นนะ บ้านปะเนี่ยเนี่ยมันมีรถจอดอยู่ตรงถนนด้วยมีที่ชุบแค่อันเดียว เฮ้ย เอามีคนเฉยว่ะ เอามันมีที่ชุบอยู่ตรงนู้นด้วยนี่หว่าลืมไปเมื่อกี้มีคนจะวิ่งไปชุบไง ระบบล็อกเป้า เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวผมยิงอะไรวะเนี่ย น็อกโซนปะเนี่ย ได้ยินเสียงอยู่ก้อนหินปะเนี่ย มันมีคนอยู่ตรงก้อนหิน เฮ้ยมีคนชุบกลับมาแล้วครับ เอาไม่ใช่ว่ะมันไม่ได้ชุบว่ะมันขึ้นอะไรไม่รู้เมื่อกี้ ตรงนี้มันมีคนปะเนี่ย มันมีคนน็อกโซนนี่ไง โอ้โหหน้าสะบัด ยิงโดนหัวครับเมื่อกี้ แต่มันชอบล็อกตัวว่ะ คือเวลาเราจะเล็งหัวมันเรากดซูมไปปุ๊บมันล็อกตัวไว้ทุกคนเอาแล้วไอ้นี่มันคนละคนปะเนี่ย แค่น็อกอะ เพื่อนนายไปไหนเนี่ย มาเราใช้แต่ SKS นี่ไง โอ้โห เฮ้ยยิงโดนอยู่แต่ว่าไม่ตายมันถึกโอ้ยพ่าเอ้ยข้างหลังยิงมาเฉยครับไอ้นี่มันร้ายว่ะโอ้แล้วข้างบนนู้นก็มีกันเนี่ย โอเคเอาไงดีวะเนี่ย ไอ้ข้างหลังนี้ไม่รู้อยู่ไหนอะ โอ้โหโคตรถึก อุ้ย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 เจอแล้วเจอแล้วอยู่ตรงหิน ไอ้บ้าเอ้ยโคตรถึกเลยโอ้ยโอ้โหต้องไปแล้ววิชาจุกหลบกระสุนดูดูทุกคนดูนี่วิ่งอย่างงี้ถ้ามันล็อกเป้าเราวิ่งอย่างงี้ยังไงเราก็ไม่โดนยิงหัว <laughs> คือระบบล็อกเป้ามันจะล็อกตัวก่อนถ้าเราวิ่งจุกไปมายังไงก็ไม่โดนหรอก ถ้ายิงไกลๆนะ ไงวะเนี่ยเหลือ5คน น่าจะ2ตี้นะครับ ในตี้อยู่ตรงไอ้โบสถ์เอ้ามีการอ๋อไม่ใช่มันจะปิด อีก15วิมันจะปิดนะครับจะชุบคนไม่ได้แล้วหายไปไหนวะ หายไปไหนอะ เดี๋ยว ผมของงูหน่อยสิไอ้คนหลังเราที่ยิงหลังเราไม่รู้ไปไหนอะ วิ่งไปข้างบนเราหรือเปล่าวะไม่แน่นะไอ้ตรงโบสถ์ไม่รู้อยู่ไหนนะครับเนี่ยเฮ้ย เหมือนจะเห็นตรงโบสถ์แล้วครับ ขอวัดหน่อยสิ หัวแตก44อุ้ย33น็อก น็อก2วัดกันสุดครับบอกเลย SKS อ้าว เดี๋ยวตายเลย <laughs> เพื่อนเขากำลังวิ่งไปชุบแต่ ไอ้เพื่อนเขาผมยิงแค่2-3 นัดเองนะ แสดงว่าเลือดไม่เต็ม เอาเหลือคนเดียว เหลือคนเดียวแบบนี้ไอ้ตัวข้างหลังเราสิใช่ไหม เพราะว่าตัวข้างหลังเรามัน ที่ยิงเราตอนแรกนะเฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ย เฮ้ยผมลืม ยิงตูดโอ้โอ้ UMP อุ้ยอุ้ยวงเฮ้ยนายตายวงนะเพื่อน โอ้โหดูดิมันล็อกตัว <laughs> คือมันเป็นระบบที่แบบเรากดซูมปุ๊บมันล็อกตัวเลยมันเป็นอะไรที่แบบก็มันดีนะคือมันสนุกดีอ่ะมันทำให้บางปืนที่เราแบบไม่ค่อยได้เล่นในโหมดปกติอ่ะทำให้เราแบบได้เล่นสนุกขึ้นนะแต่ก็อย่างที่บอกครับถ้าเราเล่นโหมดนี้ชินเมื่อไหร่อ่ะเราไม่เล่นโหมดธรรมดาไม่ได้เลยนะเพราะการคุมปืนมันจะเปลี่ยนไปเลยนะครับเนี่ยอย่าง SKS นี้ก็ปกติโหมดธรรมดาก็ไม่ค่อยมีใครจะเล่นเท่าไหร่นะเพราะมันยิงมันก็ดีดนะอันนี้มันไม่ดีดเลยไง ก็ประมาณนี้แล้วกันไปลองเล่นกันดูนะครับเดี๋ยวถ้าครั้งหน้าเจอพวกSLR หรือว่า MK14 เดี๋ยวจะมาลองเล่นให้ดูแล้วกันว่าในโหมดนี้มันจะโหดขนาดไหนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับสวัสดีครับผม